สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะครับส่องเหรียญ Channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะครับ กำลังแพร่ระบาดกันเยอะมากนะครับขอให้คุณผู้ชมทุกคนระวังตัวกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาเหรียญ ครบ 90 ปีธนาคารออมสินนะครับ ก่อนอื่นเราไปชมรายละเอียดของเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีนะครับสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับไม่ขัดเงาวงขอบนอกมีเฟืองจักสลับเรียงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรครับผม ไปชมลวดลายของเหรียญกันนะครับ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องซ้ายนะครับฉลองพระองค์ เครื่องแบบเต็มยศจอมพล พร้อมฉลองพระองค์ครุย ทรงสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีรูป เครื่องหมายของธนาคารออมสิน ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าครบ 90 ปีธนาคารออมสิน 1 เมษายน 2546 นะครับ เบื้องล่างมีข้อความบอกราคา 10 บาท และข้อความประเทศไทยตามลำดับนะครับ วันครบรอบวาระคือวันที่ 1 เมษายน 2546 นะครับวันที่ประกาศใช้คือวันที่ 23 กรกฎาคม 2546 จำนวนการผลิตนะครับ 2 ล้านเหรียญนะครับ ถือว่าผลิตน้อยนะครับ เรามาอัปเดตราคากันนะครับ ราคาของเหรียญนี้ UNC ค่อนข้างแพงนะครับ ค่อนข้างแพง ตามที่ค้นใน เน็ตใน Google นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณเขาขายให้เรานะครับถ้าเราไปซื้อเขาอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่ประมาณ 300 150ถึง300ครับ UNC นะก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับแล้วแต่ตกลงราคากัน นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะผลิตน้อยพอสมควร เอามาจัดชุดก็ จะหายากนิดนึง นะครับส่วนราคาที่เขาจะรับซื้อเรา ถึงจะเป็น UNC ก็คงไม่ได้300นะครับ ก็ผมมองว่า รับซื้อ ไม่น่าจะเกิน50 บาท หรือถ้าคุณผู้ชมท่านใดเคยขายได้เยอะก็ลองคอมเมนต์มาท้ายคลิปดูนะครับว่าเคยขายได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนร้านรับซื้อนะครับ ก็มีนะครับ ก็ลองค้นหาและ search ดูใน Google ดูช่องทางต่างๆนะครับ ก็ลองค้นหาดู ร้านที่รับซื้อเนี่ยก็คง อาจจะมีไม่เยอะนะครับช่วงนี้สถานการณ์เช่นนี้นะครับ ก็ถ้ามีน้อย ก็เก็บไว้ดูครับเก็บไว้ชมมีเยอะก็แบ่งขายได้นะครับ ผมมองว่าอย่างนั้น ส่วนใครที่อยากขายกันใน ช่องของผมก็ลองติดต่อกันดูนะครับ ส่วนผมยังไงถ้ารับซื้อผมก็จะติดต่อไป แต่ช่วงนี้ คง พักไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เป็นห่วงคุณผู้ชมนะครับ ก็ ระวังตัวกันด้วยนะครับใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มี เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ